สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับพี่ฟางที่โครงการสิรัญญาโคมี่นิคมนะคะ วันนี้พี่ฟางพามาอยู่ที่ยูนิตที่ 71 นะคะ อันนี้จะเป็นบ้านสไตล์ mini heart นะคะแล้วเราจะตกแต่งแบบมินิมอลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประตูด้านเป็นประตูบานเล็กของเรานะคะ ที่เราทำไว้ โซนด้านนี้ก็คือจะเป็นที่จอดรถของเรานะคะ สามารถจอดรถได้2คันค่ะ ส่วนทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นมุมที่เราตกแต่งเป็นไม้พุ่มไว้ให้นะคะ อันนี้เราจะเน้นเป็นต้นพุทธสุประโชคไว้ให้นะคะ แล้วก็จะเป็นต้นเฟิร์นค่ะ พอมาทางด้านนี้ก็จะเป็นโซนหน้าบ้านของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นประตูหน้าบ้านเราเลยค่ะ ด่านแรกของเรา พอเปิดมานะคะ ลมก็จะพัดเข้ามาอย่างเย็นเลยค่ะสำหรับหลังนี้นะคะ บ้านอันนี้เราจะตกแต่งแบ่งโซนเป็น2ปีกนะคะ จะเป็นปีกซ้ายกับปีกขวานะคะ ถ้าปีกด้านซ้ายจะเป็นโซนของห้องนอนใหญ่ค่ะ จะมีห้องน้ำในตัวให้นะคะ มุมด้านนี้ก็จะติดกับโซนที่ว่างของเราที่เราเว้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ หลังนี้เราจะตกแต่งเป็นสวนหินไว้ให้นะคะ เพื่อให้ลูกค้าไว้เป็นที่นั่งเล่นหรือนั่งพักผ่อนตรงนี้นะคะ มุมสบายๆของเราเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ มาค่ะ พอมาด้านในนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นโซนของห้องนอนใหญ่ค่ะ ทางโซนนี้ ทางด้านนี้เราก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่ไว้ให้นะคะ เพื่อให้ลูกค้าเปิดรับลมทางด้านนอกได้เลยค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งให้นะคะ รับลมได้ทุกทางเลยค่ะ ห้องนี้ก็จะเย็นมากๆเลยนะคะ ถ้าเปิดหน้าต่างทุกบานที่เราทำไว้ให้นะคะ ส่วนมาทางโซนด้านนี้ค่ะ โซนนี้เราจะแบ่งเป็นเหมือนโซนห้องแต่งตัวหรือให้ลูกค้าตกแต่งเป็น walk-in closet ในโซนนี้ได้เลยนะคะ เพื่อจะได้แบ่งสัดส่วนชัดเจนให้นะคะ พอมาทางถัดด้านนี้ก็จะเป็นโซนของห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็เราก็จะแบ่งเป็น2โซนไว้ให้นะคะ แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้ค่ะ เพื่อให้ลูกค้าเน้นความเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะคะสำหรับแบบบ้านแบบนี้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านปีกขวาที่เราเน้นเป็นตัวบ้านหลักกันนะคะ มาค่ะ พอมาทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนของห้องรับแขกค่ะ ก็จะแยกความเป็นส่วนตัวไว้ให้นะคะ อันนี้จะเป็นห้องรับแขกที่เราตกแต่งไว้ให้แล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้าต่างทุกบานก็จะเปิดรับลมได้เหมือนกันค่ะ บ้านแบบนี้เราเน้นให้ลูกค้าอยู่กับธรรมชาติมากที่สุดเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ด้านนอกเราก็จะตกแต่งสวนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ถ้าลูกค้าเปิดหน้าต่างทุกบานลมก็จะเข้า ได้ทุกทางเลยเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องรับแขกที่เราตกแต่งไว้ให้ลูกค้า สามารถมองเห็นวิวสวนที่เราตกแต่งไว้ให้ได้ทุกด้านเลยนะคะ พอมาดังด้านนี้เราก็จะมีเคาน์เตอร์ไว้สำหรับให้ลูกค้าวางของวาง พวกผลไม้หรืออาหารที่ทำสำเร็จแล้วเอามาวางไว้รอรับแขกทางด้านนี้ได้เหมือนกันนะคะ ทางโซนนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวค่ะ ที่เราตกแต่งไว้ให้นะคะ พอมาทางด้านนี้ก็จะแยกโซนเป็นโซนของห้องครัวค่ะ ก็จะมีประตูปิดเปิดให้เน้นความเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะคะ และทางด้านนี้ก็จะมีห้องน้ำค่ะไว้สำหรับรับแขกให้ด้านล่างนะคะ1ห้อง ทางประตูด้านนี้ก็สามารถเปิดออกมาหลังบ้านได้เพื่อแบบระบายอากาศทางด้านในนะคะ เวลาเราทำอาหารหรือว่าด้านนอกพื้นที่ที่เหลืออยู่ลูกค้าจะตกแต่งเป็นห้องเก็บของห้องรับ ห้องซักเสื้อผ้าหรือร้านซักล้างต่างๆ ลูกค้าก็สามารถมาตกแต่งในโซนด้านนี้ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับหลังนี้เราลงเป็นสวนไว้ให้นะคะ เห็นไหมคะลมด้านนอกจะเย็นมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านบนกันค่ะ ด้านบนก็จะมีห้องนอนอีก2ห้องนะคะ แล้วก็ห้องน้ำ1ห้องไว้ให้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าข้างบนเราจะออกแบบไว้ยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นโซนชั้น2ของเราค่ะ บันไดของเราก็ไม่ได้แคบนะคะ ก็คือยังกว้างอยู่สามารถขนของขึ้นมาด้านบนได้นะคะ นี่ค่ะ มาเจอแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กห้องแรกของเรานะคะ พอเปิดหน้าต่างปุ๊บลมก็จะพัดเข้าในโซนห้องเลยค่ะ ตรงโซนนี้ถ้าเราตกแต่งเป็นโซนเตียงนอนทางด้านนี้ก็จะแบ่งโซนเป็นห้องเสื้อผ้าได้ค่ะสำหรับวางตู้เสื้อผ้าได้นะคะ เราก็จะทำเหมือนเป็นหลืบให้ลูกค้าค่ะ จะได้เน้นความเป็นส่วนตัวและเป็นสัดส่วนในการตกแต่งห้องค่ะ พอมาทางโซนนี้ก็จะเป็นโซนของห้องน้ำรวมสำหรับห้องนอนเล็ก2ห้องข้างบนนะคะ ก็จะแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้นะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้อง ก็สามารถเปิดหน้าต่างรับลมธรรมชาติด้านนอก ดูวิวเขาด้านนอกได้เช่นกันนะคะ เห็นไหมคะ ห้องของเราข้างบนจะค่อนข้างโปร่งและโล่งมากๆเลยค่ะ เพราะว่าสามารถเปิดหน้าต่างแล้วสามารถเห็นวิวข้างนอกได้หมดเลย เป็นยังไงบ้างคะสำหรับบ้านแบบ mini heart ของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างล่างนะคะ ไปจ้า นี่ค่ะ พอมาถึงด้านล่างก็ จะเป็นโซนที่ลมธรรมชาติเข้าทางด้านตรงโซนห้องที่เราเว้นเป็นที่ว่างไว้ให้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากตกแต่งตรงนี้เป็นโซนห้องนั่งเล่นหรือว่าจะตกแต่งเป็นห้องทำงานก็ยังสามารถที่จะต่อเติมออกไปได้นะคะ เพราะว่าบ้านที่เราออกแบบมาที่เป็นสไตล์มินิมอลแบบ mini heart ของเรานะคะจะเน้นให้ลูกค้ามีความสนุกในการตกแต่งบ้านนะคะ เพราะว่ามันจะตกแต่งบ้านออกมาได้หลากหลายสไตล์ แล้วก็ตามในแบบที่ลูกค้าชอบอะค่ะ สำหรับวันนี้ฟางก็ขอพาชมบ้านแปลง 71 เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไงจะพามาอัปเดตอีกนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ค่ะ สามารถเข้ามาชมโครงการเข้ามาชมแบบบ้าน ได้เลยที่โครงการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่งค่ะ เราจะมีเจ้าหน้าที่คอยรอรับลูกค้าอยู่ทุกวันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ